สวัสดีค่ะ นาปัญญรัตน์บุญล่านะคะ เป็นที่ปรึกษาฝ่ายขายของบริษัทพิธานพาณิชย์ สาขาสุขสวัสดิ์ทีมสามนะคะ วันนี้นาจะมาขอแนะนำ ห้า อย่างที่ไม่ควรทิ้งไว้ในรถนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นโทรศัพท์มือถือหากวางทิ้งไว้ในรถนะคะ ก็จะเกิดการเสื่อมสภาพได้ง่าย และเกิดความร้อนสูงอาจจะทำให้ระเบิดได้ค่ะ อย่างที่สองเป็นไฟแช็กนะคะ ไฟแช็กมีสารเคมีและแก๊สนะคะ หากวางทิ้งไว้ในรถก็จะเกิดความร้อนสูงและแรงดันของการอัดแก๊สของไฟแช็กจะทำให้เกิดการระเบิดได้เลยนะคะ สาม ขวดน้ำที่มีน้ำอยู่ทิ้งไว้ในรถนะคะ ก็จะเกิดการรวมตัวของเลนแสงทำให้เกิดความร้อน อาจทำให้เกิดเพลิงไหม้ได้ค่ะ สเปรย์แอลกอฮอล์หากวางทิ้งไว้ในรถที่มีความร้อนสูง อาจเกิดแรงดันและเกิดประกายไฟขึ้นได้ค่ะ แบตเตอรี่สำรองหากวางทิ้งไว้ในรถก็จะเกิดความร้อนสูงได้เช่นกัน เพราะในแบตเตอรี่มีสารลิเธียม ซึ่งไวต่อความร้อนและทำให้เกิดการระเบิดเป็นประกายไฟได้ค่ะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้รถทุกท่านนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ